เพื่อให้การดำเนินงานแก้ไขปัญหาวิกฤตภัยแล้ง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ คณะรัฐมนตรีจึงมีมติเห็นชอบกรอบมาตรการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรจำนวน แปด มาตรการ การสร้างรายได้จากการส่งเสริมการปลูกพืชฤดูแล้ง เป็นหนึ่งในโครงการตามแผนชุมชน เพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งด้านการเกษตร ภายใต้มาตรการส่งเสริมความรู้ และการสนับสนุนปัจจัยการผลิต เพื่อลดรายจ่ายในครัวเรือน ซึ่งมีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นหน่วยงานหลัก ทั้งนี้ตั้งแต่ตุลาคมที่ผ่านมาได้ส่งเจ้าหน้าที่ชี้แจงแผนงาน และให้ความช่วยเหลือแก่เกษตรกรอย่างเต็มที่ โดยสนับสนุนเมล็ดพันธุ์พืชใช้น้ำน้อย เช่น พืชตระกูลถั่ว และลดปริมาณความต้องการใช้น้ำเพื่อการเพาะปลูก โดยการปลูกข้าวนาปรังนั้นจะต้องใช้น้ำสูงถึงประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อไร่ มีระยะเวลาเก็บเกี่ยว หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วัน สร้างรายได้ต่อไร่ประมาณ ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน บาท ในขณะที่การปลูกถั่วเขียวจะใช้น้ำประมาณ สามร้อยยี่สิบถึงสี่ร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อไร่ มีอายุเก็บเกี่ยว หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า วัน สร้างรายได้ สองพันหนึ่งร้อยถึงสามพัน บาทต่อไร่ ถั่วเหลืองใช้น้ำประมาณ สี่ร้อยแปดสิบถึงห้าร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อไร่ อายุเก็บเกี่ยว แปดสิบถึงหนึ่งร้อย วัน สร้างรายได้ สามพันหกร้อยถึงแปดพันสี่ร้อย บาทต่อไร่ และถั่วลิสงใช้น้ำประมาณ หกร้อยสิบเอ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อไร่ มีอายุเก็บเกี่ยว แปดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสิบ วัน สร้างรายได้สูงถึง สามพันหกร้อยถึงหนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทต่อไร่ นอกจากจะให้ข้อมูลเรื่องการปลูกพืชใช้น้ำน้อยแล้ว กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยังดำเนินมาตรการลดภาระการชำระหนี้ พร้อมทั้งติดตามและวิเคราะห์ประเมินสถานการณ์น้ำอยู่ตลอดเวลา เพื่อเตรียมการสำหรับแผนจัดสรรน้ำในการเพาะปลูกข้าวนาปีที่จะถึงต่อไปด้วย